นี่เนาะ หลายๆคนจะถามหาพ่อกับโตยอยู่ตลอดนี่ อยู่นี่นี่แหละบ่ได้ไปไส
เออเสื้อของพ่อเฒ่าน่ะนึ่งแล้วเสื้อน่ะเก่าพ่อเฒ่าน่ะ
เบิ่งกินเลือดบักแซ่บๆนี่นะเนาะอ่าอยู่นี่นี่แหละบ่ได้ไปไส <laughs> อ่ะตัวเฮ็ด
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ ตอนนี้เรามาพบกับช่อง SalanhChannel เนาะ
เปลี่ยนชื่อซองเพิ่นเปลี่ยนชื่อซองมื้อนี้
มื้อนี้นี่พวกเราหากว่ากลับมาแต่สวนเมื่อยๆเลย
นี่
เห็นว่าพอจมอยากเลือดแปลงแต่โดนพุ่นน่ะมื้อนี้ก็เลยแบบ เฮ็ดเวียกมากับเมื่อยแน่เฝ้าสวนเบิดมื้อแรงมาก็เลยแบบซื้อ ปิ้งเป็ดเนาะเป็นอันนี้ก็สิว่าก็เป็นร้านปิ้งเป็ดชื่อดังเลยแหละอยู่ที่
ซื้อมาแต่ไสนี่
ที่เนาะอยู่ดอนนูนนี่ล่ะบ่บอกเราดอกร้านใด
โอ้ โอ้แซ่บแซ่บพันนี้นี่
<laughs> เดี๋ยวมาหาสิพามากิน
คนไทยก็บักหลายแท้เนาะ
แม่นมีทั้งคนไทยมีทั้งคนลาวมีทั้งคนต่างประเทศเลย
จีนก็หลาย
แม่นคนจีนก็หลายนี่ทุกคนอันนี้เป็นเลือดแปลงสำเร็จรูปที่ว่าเขาเจ้าซื้อมา
นี่
เขาเจ้าแยกให้เลยเด้บ่ต้องแบบว่าบ่ต้องไปผสม ให้คิดหนักเลย แบบว่าสูตรเขาแบบเป๊ะๆเลยนะแบบรสชาติก็อู้สุดยอดเลยฮะนี่เด้อ
เป็นตอนอยู่อันนี้
นี่
เออ
อันนี้ถือว่าเขาแบบเฮ็ดครบเซตมาเลยมีตอนมีอย่างให้ครบเลย
นี่
อันตัวนี้เป็นตัวพอเฮ็ดแล้วเนาะฝั่งนี้นี่
จึ๊บๆเดี๋ยว
ตัวนี้เป็นตัวพอเฮ็ดแล้วเนาะอันนี้เขาเลือดสดๆเลยเด้อทุกคนอันนี้เลือดเป็ด ที่เขาเจ้าปาดมา
อ่าเถอะเลือด อุ้ย
อ๋อแต่ว่าอันนี้นี่มันต้องแบบมีเลือดก็ต้องมีน้ำคันว่าบ่มีน้ำนี่มัน บ่ได้เด้เลือดแปลง โอ้มันสิหล่นบ่
เอาจานนี้เปลี่ยนใส่จานนี้แหม
เด้ทอกสนิททันบ่
โอ้โหเด้ทันบ่วะ ทันอยู่มะ
อันนี้เป็นหยัง
อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนใส่จานนี่
อ่ะ ตู้เปลี่ยนใส่จานนี้
จานเหนียวดีกว่า
จับทอกเลยไหมจับทอกเลยไหมตัว
โลใช่ไหมพ่อ
จับทอกเลยก็ได้ อ่าจานนั้นมันล้นเนาะเปลี่ยนจาน อืมแดงจางปางน้ำนี่ใส่หมดบ่
ใส่เลย
มันพอดีเลยวะนี่
แมนเขาเฮ็ดมาพอดีแล้วนะเบิ่งตัวนี้ นี่ตัวนี้กึกเลยเขาเสื้อหงบุญนำบ่วะ
หัว
อ่ะ
<laughs> คือเป็นดีเป็นดักใช่ปะ แต่ว่าสูตรห้านี่เขาจะแบบสูตรตายตัวเลยนะมันแซ่บเลยทุกคน บ่แม่นตังเว้าเนาะฮะนี่บ่แม่นตังย่อง เลือดมีอย่างแบบว่าครบเซตเลยนะแบบว่าเขาเจ้าเอาน้ำซุปน้ำที่ว่านั่นที่จริงส่วนหลายเขาสิใส่น้ำราดเนาะแต่ว่านี่เขาจะแบบใส่น้ำซุปของมันนะ ของน้ำต้มเป็ดต้มอย่างนี้ละ
มื้อนี้ มื้อนี้มีแต่ตัวผู้เดียวเนาะ ให้ให้ให้ตัวเป็นพระเอกซองเด้อมื้อนี้เด้อเพิ่นโปรโมทซองสวย
แม่นมีแต่ว่าไผเข้ามาติดมาเห็นซองนี้ก็ฝากทุกคนติดตามไปเด้อติดตามซองอ้ายเนาะ
อ่าพุ่นน่ะอันนี้ยังบ่แล้วนี่พอใส่ไปแล้วนี่ บวงหนึง มื้อนี้เดี๋ยวต้อมสิลองกินครั้งแรกในชีวิตพร้อมนี่
ต้อมยังบ่ได้กินบ่ค่อยได้กินเลือดแปลงเนาะ
บ่แม่นบ่ค่อยบ่เคยเลย <laughs> กินแต่ตัวสุก
เคยกิน ของมันต้องมีก็คือหมักนาวทุกคนเลือดแปลงบ่มีหมักนาวกับโอ้บ่กินดีกว่า กินคือเก่าเนาะ <laughs> ปีกยาว
ซอกตังก่อนบัดนี้
เนี่ยเอานี่ก่อน อ้าเขาเสื้อผงบุญมาป่ะพอ
อ๋อ
สูตรเขาเจ้านี่แบบว่าสุดยอดเลยเบิ่งนี่ เป็นตอนเป็นตอนมันก็ดี นี่ ต้องมีอันนี้เนาะ ปึ๊บเข้าไปมักนาวขาดมักนาวบ่ปานใดเด้อ
น้ำเจียวปิ้งเป็ดอยู่ไสวะ
อืม อืม
เจียวปิ้งเป็ดคือบ่มี
ใส่เกลือเนาะ
เจียวอันนี้บ่มีตัว
อ้าว เขาลืมเอาเจียวไว้ที่นี่ หมดเลยลืมเจียว ไว้ไว้ปรับใหม่แล้ว
เขาแค่หมดเสียง
หมดเลยปิ้งเป็ดบ่มีเจียว
เขาสงสัยเขาลืมเอาใส่ให้นี่บ่มีเลยนี่ นี่ก็บ่มีเลย มีแต่ผัก
เสียดายเด้
ได้กินแล้วล่ะเจียวมังนัดบ่เอาให้
เจียวเขาเจ้าก็สุดยอดเลยทุกคนเป็นเจียว เอกลักษณ์ของเขาเจ้าเลย เสียดายเด้บ่มีเจียว
อืมซอส
มาเด้อทุกคนเด้อ คันไผ่มายามตัวเดี๋ยวตัวจะพาไปกินเลือดแปลงกินเป็ดห้านี่เนาะ บอกเลยยอมรับ ในฝีมือ
เอานี่พอเอา
สุดยอด หืม
เอานี่จานห่อ เอาสดเสือปันแกงเนาะ
ป่ามันยังไว้มากบ่าคนไทย
เฮ้ย
บ่ามันยังไว้มาแต่ตัวบอกตัวพาไปกินจังเลยเป็ดน่ะ อืม
กินบ่นมเป็นเรื่องแกนี่นี่
มันพูดเด้อ คนไทย
บ่ข้าวจังได๋ได้นี่
อยู่สิเด้อ
นี่ก็เสียเนาะ ไอ้ใช้คลิปมันเยอะเนาะพวกอะไรเนี่ย
อ๋อ
นี่
ไอ้ตามอะ
ครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตกินเลือดแปลง เก็บมาเพชรหน่อยนึงก่อน
อ่ะเรื่อง
ไอ้ตาม
ตามสิวะก็คือบุแม่นั่นซื้อน่ะ
มันพูดเด้อ เป็นอะไร ได้ปะ
จม
เงาคือสีสมอ่ะผสมเงาแล้วผสม
ยานข้าวอ่ะ
เสียดายเด้บ่ได้กินเจียว ปานบ่ซื้อ
เอา
นี่พวกหอมหูเถอะ
ดู มันมีเลย ผักงามๆเอาเหรอ
แซ่บ เป็นยังไงต่อ
ฮะ อืม
จื้อสิบ่ามีแบบเตี้ยๆนั่นมันนะ
โอ้ไอ้แข้งเพียว
เออ มันว่าอีมาเป็นแก่นจะบอกกับตัวพากินเลือดเป็ดเนี่ย
เพิ่นสิมาตอนใดฮู้
พลึกตุยเนาะ คนบอกกันเยอะ
เอาจะได้คนเหรอมาส่วนท่านนะ
ทำบ่ได้ก็บ่ได้มาบ่มื้อนี้
สุดเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โอ้โหแต่หมดนี่แปดสิบห้าพัน
สองอันนี้น่าจะเซา สี่สิบเอ้ยสี่สิบห้า
แล้วก็สาวหา
นะกินอยู่นาไซนะคือเป็ดนะคัก อยู่มออยู่ในเที่ยวมัน แซ่บสุดเลยอยู่หั่น
คักสุดนี่แหละ
ซ้ำนี่สิ
หืม เขาปิ้งอยู่พุ่นปิ้งจนแบบ หนังอันนี้เป็นแบบคืออัน กับติดหนังพุ่นแหละผมเลยว่าเหลือหนังหน่อยไขมันหน่อย
เออ สาวพันก็เป็นตาซื่อเด้เนาะ
อืม
จานละสี่สิบบาทนี่ ก็เลยเป็นเงินบาทหรอ สุดท้ายผมเป็นเจียวเดี๋ยว
สุดยอดเลย
จะมือเดี๋ยวมันไก่ไปให้อีกนี่
วันที่สอง วันที่สองไปลงน้ำทาวันที่สี่ที่ห้าแล้วโอเค
เรื่องของไปเฮ็ดหยังสบ
หืม
ไปเฮ็ดหยังสบของทาน
เดินทางไปบ่อแก้ว
ไปสามเหลี่ยมทองคำติ เบิ่งคาสิโน
แล้วก็ออกทางเชียงราย
เขาให้หมดเลย ไปหานะแฟนเที่ยวหั่น บ่ได้ไปหาเธอติ
อืม ว่าจะไปหาบ่ได้ไปหาจักเทื่อ
มันจะทับอยู่ลาวใช่ไหม
เขาจนแซดมาทวง
ก็เรื่องของอัน เขาเป็นของตัวว่าปัจจุบันนี้เป็นตัวอยู่ ทำไร นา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 จะ
อืม ยังอยู่ลาวอยู่เด้อทุกคนเด้อ สมเจียยากเนี่ยพ่อ
อืม
อ้าวไม่ใช่
มันต้องกินสักคำ
อันเด้อแป้งนะ
เดือนน่ะ
บอกคำเดียวพอ
คำเดียว
มันคาอยู่คอเด้อเด้อ แซ่บซะอย่างซะ แซ่บมันเด้อ
ตั้งแต่ไปไต่กินฮอเลือดแป้งแบมาเพิ่น แบกับกินแต่ละทีแบแล้วนี่ก็กินหรอก เขาเฮ็ดคือแต่บ่ข้าวนี่แหละ รู้สึกว่าบ่มีกินแบปานเด้อ
กล้วยเนี่ยครับมากล้วย
คันลมเจอกินเลยก็ บ่ขาว
ต้องเพิ่นกับเพิ่นตำบ่มักเด้มันของดิบอะ
หิว
ดิบสิ้นสุกหรอก
บ่มันเลือดแดงไงเสียว คักเนาะคำบักเยอะเนาะ
เป็นตอนนี้ฮะ
บ่ไหว ตอนนี้คือเหรอ
เฮ็ดเองบ่ที่บ่แซ่บแม่นครับ
ข้าวน่ะเฮ็ดเองส่วนหลาย
เองเขาเอาน้ำเอาน้ำท่าเถอะมันจึงบ่ แซ่บไปเลยอันนี้เขาต้มน้ำ เอาน้ำต้มเป็ดต้มไก่เลย
เสื้อแล้วมันแซ่บ
อืมอย่างนี้วะ
อืมเอา อืม
รู้สึกว่าได้หลายพิลึกเว้ย <laughs> เนาะ
อ่าพี่เป็ดตุกตาหน่อยเดียวนึงเขาถามหาอยู่ตีดอกวันไหนเขาไอ้สิน
ฮะ
เขาไอ้สินถามหาอยู่
ไอ้สิ่งกับวิจิรอก
อืม
เอามาวันเด้อ
ตัวคือบ่เห็นมาตีน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวนี้ไอ้สินกับโทนี่บ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้กูกับไอ้แจ็คกับเวลเจ๊น่ะ
ไอ้สิ่งก็ตีเก่ง
อ้าวมันก็ตีน้ำเราตลอดอยู่
โอ้ไอ้สิ่งน้อยจ้อยฮะ
หืม
คิดว่าไอ้สิ่งนั่นน่ะไอ้มอน
เออไอ้สินพวกมวยทัดอย่างนี้นะ
อืม
ทัดกับบ่มาไอ้ทัดล็อกวันนี่
จี้เสีย
นี่เดินดงดวงเนี่ย
ตะกี้ไว้ตีหึงหรอ
ก็อาจารย์หนึ่งหมดไปไว้
ซอยได้พอเอามันหมดเลย
คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะมาเบิ่งตัวกับพ่อกินเอ่อเลือดแปลงอยู่ไทยเขาเอิ้นว่าจังได๋ผมก็บ่ฮู้คือกันเคยว่าไดนี่นี่อยู่ไทย
อยู่ไทยนี่มีเป็นบอนเป็นย่านในบางบอนบ่ได้มีก็กินก็
ว่าเขาเอิ้นว่าไดล่ะอยู่พุ่น
ก็เลือดแป้งนี่ละ
ว่าอืม
จะอยู่แถวอันน่ะอันที่ว่ากะคงเขตอืมอีสานบ้านเฮานี่แหละเนาะเขาเจ้ากินเลือดแปลงเขตอื่นเขาเจ้าก็บ่กินละ
แต่ก็อย่าลืมเด้อเบิ่งตัวแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องต้อมให้แน่ให้มันผ่านกดไวๆนี่นะหากก็ได้ห้าร้อยคนเดี๋ยวนี้นี่
ห้าร้อยละ
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ละเด้
แล้วก็เออชั่วโมง YouTube มันนับใหม่
นับไม่แท้บ่ได้นับอันเก่าก็
บ่ได้นับเก่าเลยนับใหม่หมดเลย
นับไม่หมด
ก็ได้สามร้อยไป
สู้สี่พันชั่วโมง
ประมาณจะคลิปนี่
ฮะ
มันกี่ผ่านแล้วนี่
เดือนหนึ่งก็ผ่านแล้วคันมันเฮ็ด
เอาสูลองเบิ่งให้มันผ่านกดนี่ลองเบิ่งผ่านกดมันจะ AdSense บ่ผ่านจะตายห่าอีกแหละเนาะเอาจะมีแต่ขอปิดคลิปลงสำนี้เด้อขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่มากดติดตามให้
เออฝากกดติดตามช่อง SalanhChannel ให้แหน่เด้อ
อย่าลืมกดอันนี้พร้อม
เพราะว่าเพราะสิให้มันผ่านกดไวๆเนาะฝากทุกๆคนฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะ